สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์สาวน้อยเพชรบ้านแพง และท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ในคลิปนี้ปู่ชอบเล่า ขอนำข่าวสารดีๆของน้องอุ๋งอิ๋งมาส่งต่อให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบรับรู้ในความสามารถของเธอ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนของเธอและดีใจกับเธอด้วย ที่เธอได้รับรางวัลนี้ เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา ทางโรงเรียนมัธยมโพนค้อได้มีประกาศงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2566 ระดับมัธยมศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด ในงานนี้มีน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมเข้าประกวดด้วย ในการแข่งขันการร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทเรียนรวม ซึ่งมีผลการประกวดออกมาสรุปว่า เธอได้เหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 1 จากเกณฑ์การตัดสินด้วยคะแนน 80 ถึง 100 คะแนน จะได้รางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง ซึ่งคะแนนต่างกันเพียงเล็กน้อย ที่ 1 ได้ 96.67 คะแนน ที่ 2 ได้ 95 คะแนน มี 2 โรงเรียน ทางโรงเรียนได้โพสต์ประกาศออกมาดังนี้ ขอแสดงความยินดีกับนางสาวรัตนาภรณ์หอมนวล นักเรียนชั้น ม.4 ครูผู้ฝึกสอน คุณครูพิมพิลาหมื่นสอน ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ รองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทเรียนรวม งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากโรงเรียนมัธยมโพนค้อ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง และขอขอบ